หมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
กรอบไม่ปลาร้า นี่ขึ้นแถวใหม่แล้ว แถวสองแล้วเหรอน้องรัฐ
สวัสดีครับ
แถวสองแล้วเหรอ นี่
สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ ได้ครับ รวมทะเลปลาร้าครับ
อันนี้เป็นรวมทะเลปลาร้า เครื่องปรุงก็จะมี พริกสองอย่าง แล้วก็เป็นปลาร้าเป็นน้ำปลาเป็นน้ำมะนาวนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็เป็นน้ำเชื่อมนะ ร้านนี้จะไม่มีผงชูรสนะครับ แซ่บโดยที่ไม่ต้องพึ่งผงชูรสนะ
สวัสดีครับ
กรอบปลาร้าไหมครับ ยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับ
ได้ครับสวัสดีครับ หมูกรอบปลาร้าไหมครับนะครับ หมูกรอบปลาร้า ครับสักครู่นะครับ
แกงปลาร้าไหมครับ
ตอนนี้น่าจะตัวใหญ่ครับ
ฮะ ปูมีแต่ตัวใหญ่
ใช่ครับตัวเล็กเป็นบางตัวครับ หายากมากครับมีแต่ไซส์เล็กมันก็ไม่ค่อยมีเนื้อครับพี่
อ๋อ
แล้วก็ไซส์แบบ ที่เขามาย่างนะครับมายำเลย
นี่เป็นรวมทะเลปลาร้า250 บาท โอ้โหเยอะมากทุกคน250ดูเอาใครบอกว่าแพงดูเอา
เต็มพอดีเลยครับ
กล่องเบอร์อะไรน้องรุด
มันไซส์อะไรนะ สอง 2,000อะไรนะ
ไม่แน่ใจครับ
2,500 ป่ะ
น่าจะใช่ครับพี่
2,500 เนาะ นะกล่อง 2,500 เต็มเลยนะ
หมูกรอบปลาร้าครับ
หมูกรอบปลาร้าโอ้โหหมูกรอบขายดีมาก ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
ยำทะเลครับ
นี่ของลูกค้าเนี่ย
รับช้อนได้ไหมครับ
สั่งได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยนะครับ ค่าระบุได้นะครับ
ครับ
ยำหมูยอไข่แดงกับยำปูม้ากุ้งสด
ได้ครับ ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
อ่า หมูยอไข่แดงไม่ใส่
ได้ครับ หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้าแล้วก็ปูม้ากุ้งสดปลาร้า
กี่คิวอะครับเดี๋ยวเดินมาเอาเลย
อีก2 คิวครับลูกค้า
แล้วก็กุ้งสดเนาะ
กุ้งสดปูม้า
เจ้าเดียวกัน
ใช่เจ้าเดียวกัน
ยำเลยดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ยำกุ้งสุกครับ
กุ้งสุกปลาร้าไหมครับ
ปลาร้านิดนึงครับ
ได้ครับ
ต่อไปหมูกรอบปลาร้าเหมือนกัน
หมูกรอบปลาร้าอีกแล้วบอกแล้วหมูกรอบขายดีมาก
ค้ายำไปเลยนะ
ดูชิ้นใหญ่ๆเลยวันนี้
ของลูกค้าไม่ใช่เหรอให้ลูกค้าก่อนก็ได้
รับช้อนได้ไหมครับ
มันทอดแบบนี้มากี่วันละชิ้นใหญ่ๆ
ในวันที่2ครับ
วันที่2ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างในฉ่ำมาก
ใช่ครับ เมื่อวานหมดก่อนเพื่อนเลยครับ
หมูกรอบนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้หมูกรอบเป็นพระเอกเลย
ใช่ครับอันนี้หมูกรอบปลาร้าเหมือนกันครับ
หมูกรอบปลาร้าอีกแล้วเห็นไหม
ได้ครับ
ปกติใส่ข้าวยำอยู่แล้ว
นี่เขาเป่าแต่ตอนนี้หมายความว่าไง
รับธงครับพี่หนุ่ม รับธงตอนเย็นนะครับเอาธงลง
เอาธงลงอ๋อ นี่ยำหมูกรอบอีกแล้ว เมนูตอนนี้เป็นเมนูสุดฮอตไปเลยนะ
ใช่ครับ
นี่
หอยแครงไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย
แกงไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
หอยแครงนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สองอย่าง
หมูยอไข่แดง
หมูยอไข่แดงแล้วก็กุ้งสดปูม้า
ครับ
เอานี่น้ำมะนาวมาจากตอนไหน
อีกครับ
บอก
นะหอยแครงก็กำแบบให้แบบไม่ต้องนับตัวเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วคิดดูมือต้องรุ่นใหญ่ๆนะโอ้โห ให้กันแบบเต็มกำเลยนะ
มีลูกค้าเผ็ดน้อยครับ
อันนี้เผ็ดน้อยนะครับ
เพิ่มยำหมูกรอบ
เพิ่มหมูกรอบ
ถุงหนึ่ง
ครับได้ครับ
แต่น้ำปลาร้านิดนึง
ได้ครับ ยำไปหมูกรอบยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับ
พี่โทรศัพท์อ่ะ
แยกครับ
ได้ครับ
เอาหมูยอลูกไม่ล้า
ได้ครับ
เผ็ดน้อยนะ
ได้ครับ หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้าครับ
อันนี้หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้า
ยาวไหมคะ
คิว3คิวครับ
เพราะว่าวันนี้ป้าไปนั่งอาคารแฝด
อ๋อ
แล้วลอยกระทงขายตรงไหนอ่ะ
ผมไม่ได้ขายครับ
ไปเที่ยว
น่าจะหยุดครับเพราะว่าวันจันทร์มันคนเข้าใจแค่ตรงหนองตะเคียนครับ
แล้วอ้าวไหนว่าเขาจัดตรงนี้
เขาไม่ได้จัดเลยครับ
เปลี่ยนใหม่เหรอ
ใช่
ยกเลิกงาน
เออทำไม่เสร็จ
ยำไหมครับ
เป็นหมูยอไข่แดง ยำอะไรดีครับ โอ้ฝรั่งกินยำไหมฝรั่ง
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ยัมมี่ยัมมี่
ต้องให้พี่หนุ่มพูดนะ ต้องให้พี่หนุ่มคุยหมูกรอบ อ๋อไม่ใช่
นี่อันนี้กุ้งสดปูม้าปลาร้า
หมูสดปูม้าปลาร้าครับ
นายนุชว่าอะไรนะ
ไม่ต้องให้พี่หนุ่มคุย <laughs> ปกติให้พี่จุ๋ยคุยให้ครับ
อ๋อ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่ครับพี่หนุ่ม
ฝรั่งใช่ไหม
ใช่ครับต่างชาติ
ต่างชาติเขาไม่ค่อยรสแซ่บๆเหมือนเราเขาไม่ค่อยกินแซ่บๆเหมือนเราหรอก
ยำไหมครับ ใช่ครับ
เขากินอาหารจืด
คิว15ได้แล้วครับ รับช้อนด้วยไหมครับ กี่คู่ดีครับ
อันนี้เป็นยำอะไรเอ่ย
ปูม้ากุ้งสดครับ
หมูม้ากุ้งสด
รับอะไรดีครับ
กรอบปลาร้าไหมครับ
หมูกรอบ
นะครับ
ลูกค้าเพิ่งมาสั่งใช่ไหมครับ ลูกค้ายำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับ ได้
เมื่อคืนที่นี่เย็นไหม
นิดหน่อยครับพี่หนุ่ม
แต่ลมใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
เย็นเย็น
ชลบุรีก็ลม
คิวต่อไป
ต่อไป กุ้งสุกปลาร้านิดหน่อย
โอเค
ได้ครับ
120 บาทครับ
หมูกรอบ 120
ปูม้ากุ้งสดงี้เท่าไหร่น้องรถ
150 บาทครับ
โอ้150 บาทได้เยอะมาก
กุ้งสุกปลาร้านิดหน่อย
กุ้งสุกปลาร้านิดนึงครับ
กุ้งสด
นี่บรรยากาศหน้าร้านนะ สั่งได้เลยนะครับ
หาระบุได้นะครับ กุ้งสุกมีอยู่ครับ
เอาใส่ไข่ไหม
แซลมอนไม่มีครับ
แซลมอนต้องเข้าแล้ว
ไม่ค่อยมีคนถามแล้วครับ
ฮะ
ไม่ค่อยมีคนถามแล้ว
หรอ
ใช่ครับ
สั่งไว้แล้ว
ส่วนมากเขาจะกินพวกเป็น ดองซีอิ๊วอย่างนี้ครับ
ทะเล อ๋อ
แต่ยำไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
กรอบปลาร้า
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับใช่ใช่ครับ
บอกได้เลยครับ
หมูกรอบ
ต่อไป
หมูกรอบปลาร้านิดนึงครับ
ยำกุ้งสดหนึ่ง
กุ้งสด แยกน้ำนะอันนี้หมูกรอบ
โอเค
แล้วอะไรอีกครับ
หมูกรอบปลาร้าแยกน้ำครับปลาร้านิดนึง
นี่แยกน้ำกลับบ้าน อย่างเดียวนะครับ
กุ้งสดปลาร้าไหมครับ
หมูกรอบก็อร่อยนะ ยำหมูกรอบ
มึงสั่งอะไรหมูยอ เยอะ ไม่ใส่ปลาร้า
ได้ครับปลาร้ายำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับได้ครับผมครับ
ไม่มีวุ้นเส้นแต่หมี่น้ำนี่ของเขาอร่อย เขาอร่อย
ต่อไป
ตอนนี้เป็นเมนูสุดฮอตแล้วยำหมูกรอบ
ได้ครับหมูยอไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย
หมูยอไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
ใช่ครับ
แล้วมึงเอาอะไรอีก เอาก็มีสองไม้อันนี้
ได้แล้วครับ เท่าไหร่ครับ ของลูกค้า220
พี่ออนเนี่ยที่หนูกินเนี่ยเหรอ จะเอามาให้มึงอัน
กุ้ง100 บาทครับ
ถุงอย่างใหญ่ ให้แม่มิ้นมันซื้อนี่หน่อย เดี๋ยวมึงรอไอ้นี่กูก่อนแล้วค่อยซื้อ
ไม่ได้เอามาลงเหรอตอนนี้
ใช่ครับ
สักพักใหญ่
กูเริ่ม ว่าเขาต้องกินยาแล้ว วิตามินซีเลิกกินมาหลายปีพอมันเลิกกินปุ๊บแม่งไอ
ลงมา780
รัชนีมึงเข้าใจไหมคนเราไปแมคโครก็เห็นก็ชอบกินนะ
ที่มี
ก็ชอบกินชอบซื้อชอบก็ที่
ใช่ครับ
อย่างมันมาเนี่ยอย่าไปกินมาก
รับช้อนได้ไหมครับ
นี่ยำหมูยอนะ
หมูยอไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
แบบนี้เท่าไหร่
80 บาทครั
80 บาทนี่
บ กุ้งสุกแมงกะพรุนปลาร้า
ของลูกค้า
250ครับ
ได้ครับ กุ้งสุกแมงกะพรุนปลาร้า
กุ้งสุกแมงกะพรุนปลาร้าครับ
กุ้งสุกแมงกะพรุนปลาร้า กุ้งสุกแมงกะพรุนปลาร้าแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ150
150ครับ
150 บาทนะครับ
ได้แล้วครับรับช้อนได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
ค่าเทอมเท่าไหร่
ทูโทนนะครับใส่ปลาร้าไหมครับ ทูโทนปลาร้า ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ทูโทนปลาร้า
ครับ อะไรนะครับ
แมงกะพรุนกุ้งสุกปลาร้าครับ
150 บาท
ลูกค้ากำลังมาเดิน
กำลังมา
ใช่ แต่เมื่อวานคนนั่งเยอะนะครับ
นี่ก็เยอะนะ
สักครู่นะครับ
ยกเว้น จะเป็นของม่วงนะครับ ปลาร้าไหมครับ
มี150 บาทครับ
ปลาร้าแยกน้ำนะครับ
ได้ครับ
นี่
เอาหมูกรอบนี่ใส่หอมไหมครับหรือว่ายำ
ขอบคุณร้านพี่จุ๋ยให้ความสว่างเพิ่มอีกหนึ่ง <laughs> เอาพี่จุ๋ย เปลี่ยนชื่อเขาแล้ว
แล้วก็เรียกพี่จุ๋ย
ฮะ
<laughs> แล้วก็เรียกพี่จุ๋ย
เรียกเหมือนกัน
เรียกง่ายครับ
ก็เรียกตามน้องไง
ต่อไป
ต่อไป
หมูกรอบไม่ปลาร้าแยกน้ำเนาะ
ลูกค้าน่าจะยำแยกน้ำก็ได้เอ้ยไม่ต้องแยกยำไปเลย
เผ็ดนิดนึงบ่ โอเค
นี่ปกติ
อันนี้เป็น
หมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
หมูกรอบไม่ปลาร้า ไม่เห็นน้องๆเรียกจุ๋ยไง ก็เลยจุ๋ยมั่ง
อือหือ
แต่จริงแล้วชื่ออะไรนะ อ๋อพี่ตุ้ย
หมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
กรอบไม่ปลาร้า
อืม
นี่ขึ้นแถวใหม่แล้ว แถวสองแล้วเหรอน้องรัฐ
สวัสดีครับ
อะไรนะ
แถวสองแล้วเหรอ
แล้วสอง
นี่
สวัสดีครับ เรียบร้อยครับยำ